ประวัติของเทพเจ้าสายฟ้าธอร์ในเกม God of War Ragnarok นี่เนื้อเรื่องของเขาค่อนข้างจะเศร้า และก็มีปมเหตุการณ์ต่างๆ ที่ทำให้เขานั้นก็รู้สึกไม่พอใจโอดินด้วยครับ สวัสดีครับอยู่กู Awesome ที วี เช่นเคยวันนี้ก็จะมาสรุปประวัติของเทพเจ้าธอร์ครับ โดยในตำนานนอร์สเนี่ยเขาจะเป็นหนึ่งในเทพเจ้าแห่งสายฟ้า แห่งชาวเอเชียที่มีพลังสายฟ้า พายุและปกป้องมนุษยชาติ และก็เป็นที่เคารพบูชา ได้รับฉายาว่าเป็นเทพเจ้าที่ดุร้าย พร้อมกับผมสีแดง และก็มีหนวดเคราที่ยาวด้วย เขาจะถืออาวุธสุดพิเศษนะครับนั่นก็คือค้อนโยมเนีย และถุงมือสร้างพละกำลังสุดแข็งแกร่งด้วย โดยความสามารถของธอร์เนี่ยนอกจากนั้นยังเป็นหนึ่งในบุตรคนสำคัญของโอดิน โอดินนั้นเชื่อใจธอร์มากที่สุดนะครับในฐานะของเทพที่แข็งแกร่งในเรื่องการต่อสู้นั่นเองซึ่งในเรื่องของเกม God of War Ragnarok นะครับก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นครับคือธอร์จะเป็นบุตรของโอดินนะครับแล้วก็มีแม่ที่เป็นยักษ์แห่งแผ่นดินนะฮะซึ่งภรรยาของธอร์ก็คือซิฟนะครับแล้วก็มีลูกทั้งหมดด้วยกันอยู่สามคนครับนั่นก็คือแมกนิกมูนิกแล้วก็ทรูธโดยโอดินนั้นได้สั่งให้บล็อกแล้วก็ซินดรีนั้นสร้างอาวุธที่แข็งแกร่งให้กับธอร์นะครับนั่นก็คือค้อนโยมเนียไว้สำหรับการปกป้องชาวเอเชียแล้วก็ใช้มันในการจัดการและต่อกรศัตรูที่จะมาขวางทางแอสการ์ดและก็เป็นสองอุปกรณ์ที่สองคนแคระนั้นได้ทุ่มแรงกายแรงใจในการสร้างค้อนชิ้นนี้ขึ้นมาโดยใช้เวลาหลายปีด้วยกัน แล้ววันหนึ่งครับโอดินได้เชิญยักษ์หินที่ชื่อว่าฮรุงเนียมาที่แอสการ์ดเพื่อดื่มเหล้าจนเมาและสุดท้ายแล้วฮรุงเนียก็เริ่มออกอาละวาดครับแต่ว่าธอร์พอเข้ามาในห้องแล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรก็เลยใช้ค้อนโยมเนียเหวี่ยงใส่หัวของฮรุงเทียจนร่างกายของเขานั้นแหลกสลายไปเลยนะฮะทำให้ชาวเอเชียแล้วก็แมกนิกและมูนิกก็แตกตื่นที่เห็นพ่อของเขาสามารถจัดการยักษ์ได้นะครับทำให้ในเวลาต่อมาโอดินก็บังคับให้เหล่ายักษ์นะครับหนีไปที่ดินแดนโยตันไฮม์เพราะว่าโอดินต้องการที่จะค้นพบความรู้เกี่ยวกับการหยั่งรู้อนาคตของพวกยักษ์ก็เลยจะหาวิธีขโมยมันนั่นเองนะฮะซึ่งโอดินก็สั่งให้ธอร์นะครับใช้ค้อนโยเนียในการกำจัดยักษ์ทุกตัวที่อาศัยอยู่ในมิดการ์ดเคยต่อสู้กับเฟย์ด้วยครับซึ่งเป็นภรรยาของเครโทสนะฮะซึ่งยักษ์เฟย์เนี่ยก็ได้ใช้ความสามารถอย่างดุเดือดนะครับอย่างขวานเลวาเทียเอ็กซ์ในการต่อสู้แล้วจนธอร์เนี่ยเกือบจะแพ้ก็เริ่มที่จะกำจัดยักษ์ในมิดในมิดการ์ดทั้งหมดนะครับและสุดท้ายแล้วยักษ์ทั้งหมดก็หายตัวไปที่ดินแดนโยตันไฮม์นั่นเองนะครับแล้วก็ได้รับชื่อเสียงที่น่าเกรงขามนะครับว่าเทพเจ้าธอร์นั้นเป็นเทพเจ้าที่แข็งแกร่งที่สุดในเก้าดินแดนแห่งนอร์สรวมไปถึงยักษ์อย่างทรามอร์นะครับซึ่งเป็นยักษ์ที่ God of War ภาค สองพันสิบแปด เคยปรากฏตัวออกมานะครับซึ่งแน่นอนว่าตอนนั้นเนี่ยเขากำลังตามหาลูกของตนเองนะครับที่ชื่อว่าฮิเมนทรอนะครับซึ่งธอร์นั้นก็ปรากฏตัวออกมาแล้วก็สังหารยักษ์อย่างทรามอร์ทันทีครับหลังจากนั้นเนี่ยทำให้ฮิเมนทรอนะครับก็ได้ถูกโอดินวางอุบายในการสร้างกำแพงแอสการ์ดนะครับหลังจากได้กำหนดวันเวลาให้แฮมมิทรอนะครับสร้างให้เสร็จภายในเวลาที่ซึ่งฮิมทรอก็สร้าง กำแพงแอสการ์ดได้สำเร็จตามที่โอดินได้สั่งเอาไว้แล้วก็ตรงเวลาซะด้วยนะครับโอดินที่กลัวเสียหน้านะครับก็เลยสั่งให้ธอร์ไปเก็บเจ้าฮิมทอนะฮะโดยความจริงแล้วฮิมทอนะครับได้วางกับดักจุดอ่อนบนกำแพงของแอสการ์ดเอาไว้นะครับเพื่อเตรียมการในการต่อสู้กับแร็คนาร็อกครับซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ซินเดียได้ใช้ในฉากต่อสู้แอสการ์ดแล้วก็ทำลายกำแพงในตอนสุดท้ายนั่นเองเพราะว่าทางฮิมทอนั้นได้วางกับดักเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วนั่นเองนะฮะในช่วงหนึ่งนะครับจะมียักษ์ที่ชื่อว่าเทรียมนะครับได้มีการขโมยค้อนโยมเนียของธอร์และหลบหนีไปจากโยตันไฮม์นะครับในขณะที่ธอร์กำลังหลับอยู่ธอร์ก็รีบมุ่งหน้ามาที่โยตันไฮม์แล้วก็ได้พบกับเฟรย่านะครับแล้วก็ได้เห็นธอร์นั้นได้สังหารเหล่ายักษ์มากมายนะในช่วงเหตุการณ์นั้นเนี่ยเป็นช่วงการเฉลิมฉลองของเหล่ายักษ์ซะด้วยนะครับซึ่งธอร์ก็จัดการซะแหลกหมดเลยนะครับเฟรย่าทนดูการออกอาละวาดของธอร์ไม่ไหวนะครับแล้วก็เริ่มไล่มนต์ส่งให้ธอร์กลับไปที่แอสการ์ดครับเฟรย่าก็มีอาการโมโหกันตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับซึ่งแท้จริงแล้วธอร์นั้นได้รับคำสั่งจากโอดินนะครับให้มาจัดการยักษ์ที่เหลือนั่นเองอย่างไรก็ตามธอร์ก็จะมีลูกพี่ลูกน้องอย่างบัลเดอร์แล้วก็เทียสนะครับซึ่งจริงๆแล้วธอร์เนี่ยเชื่อใจน้องชายอย่างบัลเดอร์มากๆครับแม้ว่าเทพแห่งแสงอย่างบัลเดอร์นั้นจะเป็นคนขี้โมโหเสียสติไปอย่างไรก็ตามแต่ในสายตาของชาวเอเซียสนะครับบัลเดอร์ก็ดูเป็นคนที่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าธอร์ก็ยังคงเชื่อใจเขานั่นเองนะหลังจากนั้นเหตุการณ์ต่อมาธอร์จะได้มาพบกับเจ้างูยักษ์ยอนมูลการที่ปรากฏตัวออกมาที่แอสการ์ดนะครับเหมือนกับมีการวาร์ปมาหลังจากนั้นยอนมูลการก็มีการต่อสู้กับธอร์นะครับซึ่งเหมือนกับว่าพลังของธอร์ในตอนนี้จะอ่อนแอมากกว่ายอนมูลการที่เคยเจอในตอนนั้นด้วยอย่างไรก็ตามหลังจากที่ต่อสู้กันก็เกิดการสงบศึกกันนะครับซึ่งทำให้เจ้างูยักษ์ยอนมูลการนั้นก็ยอมอาศัยอยู่ในดินแดนมิดการ์ดแล้วก็ไม่มีใครสามารถไปยุ่งเกี่ยวกับมันได้อีกเลยนะครับเหตุการณ์นี้ทำให้ธอร์กับงูยักษ์นั้นได้มีการต่อสู้กันเกลียดกันตั้งแต่ตอนนั้นขึ้นมาจนกระทั่งเครทอสก็มาอาศัยอยู่ในดินแดนมิดการ์ดแล้วก็ได้รับพลังเขตอาคมของภรรยาอย่างเฟย์นะทำให้เหล่าเทพเนี่ยไม่สามารถมองเห็นดินแดนที่เครทอสอาศัยอยู่ได้เมื่อเฟย์ตายแล้วเครทอสเลยได้เดินไปโปรยอัฐิให้กับศพของเฟย์นะครับที่ดินแดนของยอดเขาโยตันไฮม์ครับแล้วก็เริ่มจะโดนเดอร์ลูกของธอร์อย่างแมกนิกกับโมนิกนะครับที่ถูกโอดินสั่งมาให้กำจัดทิ้งเพื่อกำจัดเสี้ยนหนามในการเกิดเหตุการณ์แร็คนาร็อกเครทอสกับอาร์เทียสก็ต่อสู้กับบัลเดอร์แล้วก็จัดการแมกนิกแล้วก็มูนิกนะครับเนื่องจากว่าทั้งสามคนนั้นมาหาเรื่องเครทอสแล้วก็อาร์เทียสซึ่งทำให้ธอร์เนี่ยก็เริ่มที่จะเกลียดแค้นและเกลียดชังกับสิ่งที่เครทอสกับอาร์เทียสทำในการสังหารลูกแล้วก็น้องชายสุดที่รักของเขานั่นเองนะฮะหลังจากเหตุการณ์นั้นทำให้เกิดเหตุการณ์หิมะฟินเบอร์วินเทอร์และธอร์ก็เริ่มที่จะดื่มเหล้าหนักมากขึ้นเขาเศร้าเสียใจที่โอดินนั้นยังคงหมกมุ่นกับเรื่องของการสืบหาวิธีในการหลุดพ้นของแร็คนาร็อกแล้วก็เรื่องของหน้ากากที่จะเป็นคัมภีร์ลับที่จะทำให้สามารถหยั่งรู้ถึงทุกสิ่งทุกอย่างได้โดยที่เขานั้นเหมือนกับว่าได้ถูกใช้งานเหมือนกับเทพเจ้าในการไปต่อสู้รบราฆ่าฟันเท่านั้น ซึ่งเหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเครทอสในอดีตที่เขาเคยเป็นทาสรับใช้กับเทพเจ้าสงครามอย่างแอริสครับซึ่งธอร์ก็มาเผชิญหน้ากับเครทอสในเกม God of War Ragnarok นะครับที่หน้าบ้านตามที่นิมิตของอาเทียสเคยเห็นเอาไว้ ซึ่งในเหตุการณ์ในเกม สองพันสิบแปด เนี่ยดูเหมือนว่าธอร์จะเป็นตัวละครที่มีความแข็งแกร่งมีความยิ่งใหญ่นะครับแต่จริงๆแล้วธอร์ก็มีจิตใจที่ค่อนข้างเศร้าหมอง เพราะว่าเขานั้นก็ชวนเครทอสดื่มไวน์แล้วก็ยังมาในฐานะของคนคุ้มกันโอดินเพื่อที่จะเริ่มการเจรจาอย่างเดียวนะครับหลังจากที่สิ้นสุดคำสั่งของโอดินนะครับทำให้เครทอสกับธอร์นั้นก็มีการต่อสู้กันแต่โอดินสั่งว่าห้ามฆ่าเครทอสเด็ดขาดนะครับเพราะว่ายังมีประโยชน์ในการใช้งานอยู่การต่อสู้กับเครทอสนะครับ
It means I get a piece of you for what you took from my family. You'll pick it up. That was for Baldur. Now show me this god killer I've heard so much about.
You know my past.
The ghost of Sparta thing? Yeah.
Then you know what I'm capable of.
Show me! That's for Magni! Sorry about your statue, Tyr, you preachy old
หลังจากการต่อสู้นั้นเครทอสนั้นก็ถูกจัดการโดยธอร์นะครับแต่ว่าธอร์นั้นก็ได้ใช้ค้อนโยเนียในการปล่อยสายฟ้ากระตุ้นให้เครทอสตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เครทอสนั้นปฏิเสธที่จะต่อสู้กับธอร์นะครับแล้วก็อธิบายว่าแมกนิกกับโมนิกตายเพราะว่าทั้งสองคนมาหาเรื่องเครทอสกับอาร์เทียสครับทำให้เครทอสเนี่ยก็ได้โยนขวานเลวาเทียเอ็กซ์โยนใส่ค้อนโยเนียนะครับจนเกิดเป็นการประทะกันเกิดขึ้นและก็เกิดเป็นสายฟ้าน้ำแข็งอยู่ตรงบริเวณดินแดนมิดการ์ดซึ่งธอร์ทำให้เครทอสเนี่ยระเบิดพลังสปาร์ตาซึ่งเป็นความโกรธแค้นออกมานะครับซึ่งธอร์ก็รู้สึกพอใจมากๆเลยครับแล้วก็หนีไปนั่นเองนะฮะ
It's for Modi!
You put him last, even in death!
The fuck you say?
Modi sought us in fear of you. He died of the wounds you gave him.
Oh, we got a model father here. This feels familiar.
What?
Don't matter. But I am not my sons. And your boy, Allfather, has plans for him.
Ah! Ah! There he is. There's the god of war. Consider your blood debt paid. Be seeing you.
หลังจากนั้นธอร์จะปรากฏตัวมาในเหตุการณ์ที่โลกิเข้ามาพบกับแฮมดอร์นะครับตามคำเชิญของโอดินนะครับที่ให้มาตามหาหน้ากาก ซึ่งธอร์ก็รีบมาหยุดการต่อสู้นี้ทันทีครับถึงแม้ว่าแฮมดอร์นั้นก็ดูเหมือนว่าจะไม่สนใจสิ่งที่ธอร์พยายามจะทำนั่นเองนะครับ
Take one more step, you're not gonna like how this ends.
Really? And how do you intend to stop me?
Look into my eyes. You tell me.
You are a sick man.
Loki, you may.
ซึ่งธอร์นั้นรับใช้คำสั่งของโอดินอยู่คนเดียวนะครับ แล้วก็ยังไปคุ้มกันโลกิในการตามหาหน้ากากด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่พอใจก็ตาม ธอร์ยังคงจัดการเหล่าศัตรู แล้วก็กำจัดกำแพงที่ขวางทางอาทริอัสนะครับ ทำให้เขาเนี่ยได้พบกับสิ่งที่เรียกว่าหน้ากากครับ ถึงแม้ว่าธอร์จะไม่พอใจกับเหตุการณ์ที่อาทริอัสนั้นฆ่าลูกของเขาก็ตามนะครับ รวมไปถึงอาทริอัสเนี่ยก็เป็นสายเลือดของพวกยักษ์ด้วยนะครับ ทำให้เขาไม่ค่อยพอใจมากครับ จนกระทั่งธอร์ก็เสียใจแล้วก็เริ่มนั่งดื่มหนักมากขึ้นนะครับ ออกอาละวาดในดินแดนของมีความโมโห และเขาก็ไม่พอใจที่โอดินนั้นใช้ทั้งลูกของเขาทั้งสองคน แล้วก็บันเดอร์เพื่อบรรลุเป้าหมายของตัวเองนะครับ รวมไปถึงตัวเขานั้นก็ไม่สามารถที่จะปกป้องชาวเอเชียหรือว่าปกป้องครอบครัวของตัวเองได้ครับ ทรูธและก็ซิปนะครับ ซึ่งเป็นภรรยาแล้วก็ลูกนะครับ ยังคงเสียใจนะครับ แต่ว่าเขาทั้งสองคนนั้นอาศัยอยู่เพื่อธอร์นะครับ พ่อของเขานั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่าพ่อของเขาจะไม่มีอำนาจในการต่อกรโอดินก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ยังคงต้องเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ที่ต้องทนทุกข์ต่อไป
You were struggling. I get it. But you can't just. We're here for you. Mom and I are here for you. Even when you're here.
We love you. You know that.
จนกระทั่งเหตุการณ์ต่อมาแฮมดอร์ถูกสังหารโดยเครทอสนะครับ หลังจากที่โอดินได้รู้เรื่องนี้ให้ออเทียสนั้นไปตามหาหน้ากากส่วนที่เหลือนะครับ โดยที่ได้ส่งทอไปด้วย ซึ่งทอนั้นก็ได้ช่วยเหลือเทรียสในตอนเหตุการณ์นี้นะครับ ซึ่งทั้งสองคนดูว่าจะเข้าใจกันแล้ว อย่างไรก็ตามซิปภรรยาของทอเนี่ยก็ได้ส่งวาคิรีสองคนมาเพื่อจัดการอาทริอัส แต่ว่าโอดินปฏิเสธครับ เพราะว่าสิ่งนี้ไม่เกี่ยวข้องกับอาทริอัสครับ เพราะว่าสิ่งที่เกี่ยวข้องก็คือเครทอสนั้นเป็นคนสังหารแฮมดอร์ต่างหากนะฮะ
Proof, take him.
No, leave him alone. I command it.
You said no more Aesir blood would be spilled. You said family comes first. You don't think that this is retribution for him being here? He's put your granddaughter in danger. He's made your son miserable.
Loki didn't kill Heimdall. His father did. Your daughter is old enough to make her own mistakes. And your husband started drinking again, all on his own. Dismissed! You two, a word.
Can't you see what's happening? He's not protecting us. Magni, Modi, our boys. We used to tell them stories by the fire. Do you remember? We would carve those wooden horses. We would play and laugh until the sun sank and they fell asleep in our laps. They were thrown at the Allfather's problems like brittle knives to a mountain face. And for what?
สุดท้ายแล้วทอก็ไม่สามารถทำอะไรได้ครับ นอกจากที่จะไประบายอารมณ์ใส่เจ้าอาทริอัสนะครับที่เป็นโลกิ แล้วก็ทำให้เหตุการณ์ทั้งหมดนั้นเกิดแย่ลงนั่นเองนะครับผมอย่างไรก็ตามอาทริอัสก็หายตัวไปในเหตุการณ์นี้ทันนะครับ
You... You kill my sons. Sleep in their beds. Turn my father against me. My daughter.
I have no idea what's happening.
You know, I finally thought of something I can teach you.
Hey, stand down!
Jotun.
Sindri better be right. Where do you... Sindri! Ugh. You sure know how to plan an exit.
Atreus.
สุดท้ายแล้วทอก็ยังคงเป็นนักสู้ของโอดินอยู่ดีครับจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์แร็คนาร็อกเกิดขึ้นทอได้ต่อสู้กับเวอร์เซอร์แพนนะครับหรือว่างูยักษ์ยอมมูลการ แล้วก็ได้ส่งมันกลับไปในไทม์ไลน์ในอดีตนะครับโดยใช้ค้อนสายฟ้าของเขานั่นเองนะฮะ เครทอสก็พยายามหยุดธอร์นะครับแต่ว่าธอร์ก็ไม่ฟังกับเหตุการณ์นี้ครับจนเป็นศึกต่อสู้ครั้งสุดท้ายระหว่างธอร์กับเครทอสซึ่งธอร์ก็โมโหแล้วก็พยายามจะปกป้องทรูธลูกสาวของตัวเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วทรูธกับอาทริอัสเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันเครทอสที่ได้รู้เรื่องนี้ก็เลยไม่อยากจะต่อสู้กับธอร์อีกต่อไปแล้วนะธอร์ก็ถูกหยุดโดยเครทอสนะฮะแล้วก็สุดท้ายแล้วเครทอสกับธอร์ก็ได้พูดคุยกันซึ่งเราสามารถเป็นคนที่ดีกว่าได้เพื่อลูกๆของเรานั่นเองนะครับซึ่งทำให้ธอร์นั้นคิดได้
Fuck are you waiting for?
Your daughter. My son calls her friend.
If you try to hurt her...
I would not.
Don't you know what I've done? Yes!
But what will you do now?
We don't change. We are destroy us.
No more. No more. For the sake of our children, we must be better.
Why isn't he dead? Are you talking? Who told you to do that? You don't talk. You don't think. I think you kill. It's a simple fucking concept.
Sif was right about you. I just didn't want to see it.
What is this? Are you broken? I am your father. Take the hammer and kill who I tell you to kill.
No.
I didn't want this. I did not want this.
Thrud. This was all their fault. They've done this to us, to our family.
และโอดินก็เข้ามาแทรกแซงทันทีครับ แล้วก็สั่งให้ธอร์สู้ต่อ แต่ว่าธอร์ปฏิเสธครับ โอดินก็เลยสังหารธอร์อย่างเลี่ยงไม่ได้นั่นเองนะครับผม และนั่นก็จะเป็นจุดจบของเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ ที่ทำให้เราได้รู้ว่าโอดินนั้นก็หวังแค่ธอร์เป็นเครื่องมือใช้งานในการสังหารเหล่าทวยเทพเหล่ายักษ์เท่านั้นนั่นเองนะครับ และหลังจากนั้นนะครับค้อนโยเนียนะครับก็ได้ถูกสืบทอดต่อมาสู่ลูกสาวของธอร์นะครับก็คือทรูธนั่นเองนะครับผม แล้วก็ทรูธนั้นสามารถใช้ค้อนโยเนียได้อย่างแข็งแกร่งเหมือนกับที่พ่อเขาเคยใช้นั่นเองนะครับผม
Wait a bloody moment. Is that...
Thor's hammer and his daughter.
I'll make you proud, Dad.
Well, good for her.
Feels half crazy to say it, but I got a good feeling about that Thrud girl. Never minding what family she came from.
I quite agree. She's an impressive young woman.
I thought you might. Why, I ain't never seen anyone quite so awestruck as when she laid eyes on you back at the hall. Like meeting her idol.
She was apparently quite eager to learn from all the Valkyries. Now that she has Mjolnir, I expect her next stop will be to begin training with Sigrun.
I think Brok and Sindri would be happy knowing that hammer's finally with someone worthy to wield it. And
และนี่ก็เป็นเหตุการณ์ทั้งหมดของตัวละครธอร์ในเหตุการณ์เกม God of War Ragnarok นะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ารับชมคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยละกันนะครับ วันนี้ก็ขอ